ครับสวัสดีครับพบกับผมอีกหนึ่งวันนะครับ กับทีมงานช่างรุ่งโซล่าเซลล์หรือว่าเซียงลุยทุ่งนะครับ วันนี้ก็สวัสดีกันที่โคราช ที่บ้านเราเองนะครับ คือก็โซนบ้านช่างนะครับ ก็ เป็นของน้องนะครับน้องติดตั้งไว้ไม่รู้ช่างไหนเหมือนกันผมก็ไม่รู้นะครับ ก็มีปัญหาครับมีปัญหาโทรหาผม ก็ได้ครับผม ช่วยได้ผมช่วยนะครับ นี่ครับเดี๋ยวจะให้ดูปัญหา เกิดจากอะไรครับ นี่ครับ เละเลยครับ ไหม้นะครับเนี่ย เดี๋ยวผมจะบอกอีกทีนึงว่าเกิดจากสาเหตุอะไรนะครับ ส่วน ตัวนี้เป็นโจไดครับ 1,500 วัตต์2แรง 2 ระบบ ACDC นะครับ เกิดอาการไหม้เพราะ ไฟลัดวงจรนะครับ เพราะว่า ก็ไม่ได้ว่าช่างไหนนะครับคือ ขัน น็อตขันสายไฟนะครับ ขันไม่แน่นเกิดอาการอาร์คนะครับ นี่ครับ ดูให้ดีนะครับดูให้ดีเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องเล็กนะครับถ้าเข้ากล่อง control ได้ เสียหายเยอะแยะเลยนะครับ นี่ผมก็ยังไม่รู้เลยว่า ปัญหาจะประมาณไหน ส่วนตอนนี้เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนเบรกเกอร์และ search ไปใหม่นะครับ ก็ ดูให้ดีครับดูให้ดีว่าสายไฟของเรามัน หลวมไหม นี่ก็เลยเวลารับประกันมาแล้วครับนี่เข้าปีที่3แล้ว ผมก็ยังไม่รู้เลยว่าการรับประกันของช่างเขาให้กันกี่ปีส่วนผมของผมนี่รับประกัน2ปีครับ ตัวนี้ ไม่ใช่ของผมก็จริงก็ พี่น้องเกษตรกร ลำบากนะครับผมก็ มาช่วยดูให้ ก็ไม่ได้ มีค่าใช้จ่ายอะไรก็แค่ซื้อ อะไรเดี๋ยวผมทำให้เองนะครับ ครับผม เดี๋ยวจะดูอีกทีนึงว่ากล่อง control จะมีปัญหาไหมครับผม ครับตอนนี้ก็มา test ระบบ ลองเบรกเกอร์ตัวใหม่นะครับ ก็ ระบบ control โอเคครับไม่มีปัญหา ก็ ถือว่า ยังโชคดีอยู่ที่ไฟยังไม่อาร์คถึงกล่อง control นะครับ ครับเดี๋ยวไปดูน้ำ ตัวนี้จริงๆเต็ม speed มันต้องที่8แผงนะครับ 1,500 วัตต์2แรง แต่ใช้4แผง ก็ สตาร์ททำงานนะครับเป็นการสตาร์ททำงาน4แผง จริงๆก็น่าจะใช้สัก6แผงนะครับ เพื่อ การใช้น้ำอย่าง เพียงพอและมาตรฐานนะครับ นี่ครับ ถ้าแผงไม่พอน้ำจะเบามากนะครับแบบนี้เห็นไหม ดังนั้นใช้ให้มันเต็ม speed มันจะดีที่สุดนะครับน้ำเบามากเลยเนี่ย แต่ระบบโอเคแล้วครับ ไม่มีปัญหาอะไรมากมาย นี่ครับดูตอน 7:30 นะครับ น้ำได้ประมาณนี้ ก็ไม่ถือว่าเต็มท่อดีนะครับ ครับผมเดี๋ยวเดินระบบให้เรียบร้อยเดี๋ยวผมจะให้ดูอีกทีนะ ก็โอเคครับ เดินระบบ ใหม่ใช้ไรกว่าเก่าครับการใช้งานก็โอเคครับ ครับผมโชคดีไปที่กล่อง control ไม่มีปัญหา แต่ ยอมรับจริงๆว่าของโจไดนะครับอึดทน ใช้งานเก่งมากครับ สำหรับ น้ำลึก ต้องโจไดหรือว่า2ระบบแนะนำให้เป็นโจไดอย่างเดียวนะครับ ครับผมสำหรับวันนี้ก็ ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับสำหรับผมเซียงลุยทุ่งหรือว่าทีมงานช่างรุ่งโซลาร์เซลล์ ครับวันนี้ก็สวัสดีครับ ครับสวัสดี FC ทุกท่านนะครับพบกับผมเซียงลุยทุ่งหรือว่าช่างรุ่งโซลาร์เซลล์นะครับ ครับวันนี้ก็สวัสดีกันที่ร้านนะครับเนาะ ก็ เอามาให้ดูนะครับเป็น รถใหม่เข้ามานะครับ ก็จะเยอะอยู่ จะมีรถใหม่เข้ามาของมาเพียบครับแต่ราคาดีดตัวขึ้นนะครับนะ ก็ ให้โทรมาถามเอาดีกว่าครับเพราะบ่อบาดาลแต่ละพื้นที่ แต่ละบ่อแตกต่างกันนะครับ เราจะลงราคาไปในคลิปเลยไม่ได้นะครับเพราะเราต้องคุยกันว่าบ่อบาดาล ลึกเท่าไหร่น้ำเยอะแค่ไหนครับเพราะ ชุดบาดาลโซลาร์เซลล์บางทีก็การใช้งานแตกต่างนะครับนะ ผมก็มารีวิวทางร้านให้ดูนะครับว่า อยากได้รุ่นไหน ยี่ห้ออะไร แบบไหนกี่แผงกี่แรง บอกเราได้ครับ แต่ที่แน่ๆสำคัญที่สุดคือ น้ำบาดาลของลูกค้านะครับ ต้องมาตรฐานและเป๊ะนะครับ จะคลาดเคลื่อนไม่ได้ เหมือนวันนี้ครับที่ไปลงที่ฝั่งจัตุรัส เกิดอาการคลาดเคลื่อนอีก ก็ต้องมีค่าใช้จ่ายเพิ่มนะครับ ไปกลับมาเอาแผง กลับมาเอา submerse ที่ร้านอีก มันก็จะมีค่าน้ำมูกน้ำมัน ดังนั้นผมจึงเรียนให้พี่น้องเกษตรกรทราบนะครับ ว่าคำนวณบ่อบาดาลให้ดี เราจะได้ไม่คลาดเคลื่อนและจะไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่ม แต่มั่นใจในราคาได้ครับ โทรหาผมช่างรุ่งโซล่าเซลล์ท่านจะมั่นใจกับราคาและชื่นใจในคำพูดของผมครับสำหรับวันนี้ก็ฝากเป็นแนวคิดนะครับเนาะครับผมสวัสดีครับ